แพงจังเลยเหรอ รับค่าของค่าแรงไฟฟ้าจุดละ800เนี่ย มา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง รับงานค่าของค่าแรงไฟฟ้าจุดละ800แพงหรือเปล่า เห็นได้หลายคนนะครับ บอกว่า รับค่าแรงงานจุดละ800นี่แพงมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเป็นข้อๆเลยนะครับ ว่ามันแพงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ รายละเอียดมันมีอะไรบ้าง รับงานค่าของค่าแรงจุดละ800มีรายการดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้สมมุติว่าเราเดินจากแผงไปหาเต้ารับ1ตัว ความยาว 5 เมตรนะครับ ซึ่งความเป็นจริงมันยาวกว่านั้นอยู่แล้ว แต่อันนี้เอาแบบใกล้ๆนะครับ เราก็ใช้ท่อ PVC 4 หุน ราคาก็คือ 15 บาทต่อเมตร เราใช้ 5 เมตรก็ 75 บาท สายไฟเบอร์ 4 ราคา 25 บาทต่อเมตร เราใช้ 2 เส้น เส้นละ 5 เมตรก็คือ 10 เมตร รวมเป็น 250 บาท สาย 2.5 เอามาทำเป็นสายกาวนะครับ ราคา 20 บาทต่อเมตร เราใช้ 5 เมตรก็คือ 100 บาท square box 4x4 ที่ยึดบนเพดานนะครับ ราคา 15 บาทต่อใบ เราใช้ 3 ใบนะครับ รวมเป็น 45 บาท Handy Box 2x4 อันนี้เราฝังไว้ตรงเต้ารับนะครับ 10 บาทต่อใบ เราใช้ 1 ใบก็คือ 10 บาท ปลั๊กพานาตัวละ 110 บาท หน้ากากพานาที่ใช้กับปลั๊กก็คือ 15 บาท แคมก้ามปู 2 บาทต่อตัว เราใช้ 5 ตัว รวมเป็น 10 บาท เทปพันสายบวกไวนัทประมาณ 20 บาท พุกบวกเกี๊ยวปล่อยประมาณ 20 บาท แล้วก็ค่าแรง 300 ราคารวมทั้งหมดก็คือ 910 บาทต่อจุด อันนี้คือถ้าเกิดรับงานของแรงราคาเนี้ย รับเฉพาะค่าแรงดีกว่านะครับ เพราะว่าค่าของนี่ไม่ได้บวกกำไรอะไรเลย อันนี้คือราคาซื้อจริง ๆ เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดรับราคาเนี้ย 910 บาทเนี่ย ก็คือรับเฉพาะค่าแรงดีกว่า แล้วทำไมถึงบอกว่าจุดละ800มันแพงครับเนี่ย สมัยเมื่อ 10 ปีที่แล้ว 15 ปีที่แล้ว ผมก็รับงานจุดละ750แล้วนะครับ ของแรง ตอนนี้ราคาสายมันขึ้นมา 3-4 เท่าของวันนั้นแล้ว แต่ราคายังอยู่แค่นี้เราจะบอกว่าแพงกันอีก อันนี้ก็ฝากให้ผู้ว่าจ้างดูนะครับ ว่าราคาที่สมเหตุสมผลสมจริงมันเท่านี้ แล้วมันมีช่างบางคนอ่ะ ที่ไปรับค่าของค่าแรงจุดละ500 600อ่ะ ถ้ามองในความเป็นจริงก็คือเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้งานเสร็จครับ เขาแค่ต้องการยอดเงินแล้วก็เบิกเงินเท่านั้นเอง คือเราสามารถวิเคราะห์ได้อย่างนี้เลยนะครับ ว่ามันไม่สามารถทำได้จริง เพราะฉะนั้นถ้ามีใครรับงานที่มันถูกเกินไป มันก็ไม่สมควรว่าจ้างกันตั้งแต่แรกนะครับ ไม่งั้นงานมันไม่เสร็จแน่นอน เพราะว่าราคามันไม่ได้อยู่แล้ว รวมราคาแล้วได้ 910 บาทต่อจุด แล้วถามว่า อ้าว แล้วช่างบอกว่าทำ800ทำได้ไง ในเมื่อคิดออกมาแล้วมันได้ 910 บาทต่อจุด 800 บาทต่อจุดก็คือว่าถ้ามันมี100จุดขึ้นไปอย่างเงี้ย คือมันมีค่าเฉลี่ยไงครับ มีใกล้ มีไกล มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาซื้อของเราก็ซื้อ